สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่คือ JONJON Realistic Paint นี้เป็นสีจาก น้ำยางพารา มาวาดรูปได้แล้วก็แกะออกได้ มันมี6สี เราไปดูกัน
โชว์หน่อยครับ
แป๊บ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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ คึบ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  นี่สี นี้ผมก็จะมา วาด อะไรเนี่ย Among Us Among Us
พร้อมยัง
โอ้ย โอเค บัมบัม บัมบัมบัม
อืม
บัมบัม เราจะมาวาด Among Us ว้าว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  ว้าวใจใจ ใจ โอ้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  จะมาวาด Among Us ตัว Among Us อะไรมันพ่นออก อุ้ย
นี่คันเดอร์วาดอะไร
Among Us โอ้ย
ไม่ใช่ Among Us นี้มันเหมือน
หนอนสะพาน
อันนี้อะไรนะผม
ผม
ว่าอะไรนะ
มีลูกกลอยู่ ว้าวเป็นเรนโบว์เลย D E E O
ไปเราเอาไปวางไว้ นิ่งๆรอมันแห้งกันดีกว่า
ไม่ ไป1 วันแล้วนะครับ มันแห้งแล้วนะครับ ดู จริงๆมัน จะเลอะนะ จริงๆ ไม่เลอะแต่ว่ามันแห้งแล้ว มันไม่มีบับปูปูปู
ลองแกะดูสิ
แกะเลย จะแกะคนไหนก่อนดีนะ แกะคนนี้ก่อนแล้วกันบอล เนี่ย เอา ปุ้ง ปุ้งบอลหลักสี หนอนสะพานไม่รู้แหละว่ามันเป็นหนอนสะพานหรือเปล่าไม่อยากแกะ
เหมือนสติกเกอร์เลยปะ
เป็นสติกเกอร์แต่นะ หนอนสะพาน หนอนสะพาน อ้าวมันเป็นอย่างนี้แล้ว มันแกะได้
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอตัวไปแกะ อีกนะครับบ๊ายบายโอ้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 